ทีมงานสมใจจินภัทรเสียกาดำเสือน้อยบักโจ้ เอาชมครับยกสองบนเวที
ยกที่สองนะครับ ก็ คู่นี้ก็ถือว่าไม่ธรรมดานะครับ ประเภทว่า ดาวดังนี่ผ่านสังเวียนเมืองกรุงมาแล้วนะ วันนี้บูกันที่ นี่ภูทรนะผ่านนครบาลมาเสร็จ ขยับเข้าไปครับทางด้านของกองเด้งนี่จากตำบลแนงมุดอำเภอกาบเชิงสุรินทร์นะ ในเครือในแคมป์ในคาถาของพนมทองศิษย์สวป
โอ้กางเกงฝั่งน้ำเงินนี่ลายสวยวิรุณสุริยาครับ ยังกับ พระเอกลิเกครับกางเกงทรงนี้
เทรนนี้เข้าฮิตค่ะคุณลุงคะเทรนช้าง เออ
เดินดู
ในวงบอกว่าลายไทย
แม่ครับไปเจาะเอาบริเวณที่เดิมนะฮะ พยายามเตะเจาะไว้กันนะของก็ได้โอ้โหงัดด้วยศอกครับ แม่ครับสับศอกตรงๆขึ้นมาเลยนะ
อากาศเย็นๆอย่างนี้เจาะยางบ่อยๆนี่อาจจะเพชรขันยอกได้เร็วครับแบบนี้
เผลอๆมีมีรั่วด้วยนะ ในช่วงยกสองเท่านั้นครับช่วงท้ายครับ โอ้ยครับย้ำไปบริเวณในข้อเลยครับ ทางด้านของกองเด้ง ขยับเข้ามา
ดูว่าวงในครับโอ้โหหักอีกแล้ว
อีก นี่ดู ดูดูเหลี่ยมนี้ครับใช้ได้เลยนะ ขยับเข้าไปหาโดนเจาะอีก ต้องยกบังนะ อ้าวเอาขาที่เจ็บแล้วเตะเสยมาโดนย้ำไปที่เดิมอีก เหนือพยัคฆ์นะ
ยิ่งยกสองครับความเข้มข้นครับแม่ถีบด้วยซ้ายครับปองเด้ง แม่แกสับไปเรื่อยครับ นี่เล็กขวาครับ
ถีบมา โอ้โห ดูดูชุดนี้ครับตีได้ไหม ไม่ได้แล้วของการสถาพรสันสุดทันจับแยกก็มา
ตอนนี้มโหรีนี่ไม่นั่งแล้วครับ นั่งไม่ติดแล้วตอนนี้
นั่งไม่ได้แล้วลมมันเย็นลมมันเย็น
เอาไปจวดไปเลยนะ
อัดฉีดหน่อยอัดฉีดอะไรร้อนๆหน่อย
แดนเซอร์ไปทางไหนหมดอ่าหมดยกหมดยกสองหมดยกสองนะฮะ
อ่าพักก่อนค่ะพักก่อน
โอ้ โอ้พี่สันติครับปิดแอร์ดีกว่านะผมว่านะ
เอออยู่ถ้าอยู่ด้านบนนี่เราก็คงไม่แตกต่างกับนักมวยแล้วนะ
โอ้เป็น ถ้าถ้าแอร์นี่ป๋าหนูแกชอบนะฮะ ไปเองนะ
พี่สันติบอกว่าจะปรับลงอีกอยู่
อ่า
นะ ยิ่งดึกยิ่งจะปรับครับ
ฝากไว้ด้วยนะคะโซนอุบลพี่น้องค่ะ พรุ่งนี้ติดตามชมโซนม่วงสามสิบรายการดีของคุณอุ๊ดเอกบางไทร แล้วก็วันที่ ยี่สิบห้า ให้กำลังใจกับตรวจเป๋เกียรติคมสิงห์ครับ รายการดีรายการใหญ่คู่พิเศษดีว่ากันที่เงินแสนล่ะ สำหรับตรวจเป๋ น่าดูน่าชมไม่ว่าจะเป็นคู่ยักษ์หรือว่าคู่เดิมพันล้างบาง ขั้นต่ำนี้มีเป็นแสนสำหรับธนูทองกับเกอันตราย หรือว่าเจ้าต้นตระกูลนะ คำหนำแท่งตาลสุกนะครับพี่น้องยี่สิบห้าธันวาคมนั่นคือโซนอุบลราชธานีได้ต่อเนื่องยี่สิบหกก็ฟัง พลานชัยสิรินธรนะ ยี่สิบเก้าเจ๊ขวัญฤดี จัดใหญ่เช่นกันค่ายมวยปอพรพุนยิมน้องจำนักหัวเรือ เอฟ ซี ของรถบัสติดตามไปดูรถบัสกับเมืองทองนะ
ยกที่สามครับ
เอาตามต่อบนเวทีจ้า
สู้กันระหว่างทางด้านของ เหนือพยัคฆ์กับทางด้านของป๊อกเด้ง
สองหมื่นสี่สองหมื่นสี่ยกสาม
น้ำตาย้อยป๊อกป๊อก
อ้าว ยกสามครึ่งทางครับ แดงนี่ก็เหนือพยัคฆ์พักยกสองแปดเจ็ดน้ำเงินป๊อกเด้ง สิทธิ์พนมทองครับทำได้ต้องทำครับ สองหมื่นกับสี่พันครับ มโหรีนี่ห้าวเหลือเกินครับ ทีมงานผู้บรรยายก็อยากจะยืนขึ้นโยกเหมือนกันครับ เอ้า พยายามขวางครับ เหนือพยัคฆ์แม่แกมัดแน่นครับทางด้านป๊อกเด้ง
ก็ถือว่าเป็นคู่มวยที่ จัดไว้ตรงคู่อีกอ้าวบิดเหลี่ยมมานะฮะ นี่ดึงไม่ลงแล้วตอนนั้นของป๊อกเด้ง ดูดูเข่าชุดนี้ตีเข่าขวากับป๊อกเด้งตีแล้วโหนตัวลอยขึ้นไป
อ้าวพยายามตั้งกำแพงครับ ไอ้ เหนือพยัคฆ์ไม่สนครับแม่พยายามลากออกมาครับ ยัดขวาไปทีนึง ดึงซ้ายครับ
โอ้สวงบอมานี่สวงบอ
เอา
สวงบอโคศกนี่
เอ เดินแล้วครับ เหนือพยัคฆ์ถีบด้วยซ้าย โอ้โหศอกมาครับ แม่เขาบอกว่าเจอมวยเข่าต้องแก้ด้วยศอกครับ นี่ดูว่าเข่าวงในครับ ทีบเด้งขวาไปทีนึง เหนือพยัคฆ์ แม่วันนี้ก็เสียงอาจจะแหบแห้งครับ โอ้แม่ดึงเกือบไม่พ้นครับเกือบไปแล้วครับ โอ้แลกแข้งครับ อ้าว เอ้ยแข้งขวามาครับ เอาศอกครับ การแทงก็ไม่ค่อยถนัดครับ นี่แข้งขวามา ไม่สนครับ ป๊อกเด้งครับป๊อกเด้งนี่มันก็มีทั้ง ป๊อกแปดแล้วก็ป๊อกเก้านะพี่รุ่งนะ
อ่า
ดูว่าจะป๊อกแปดหรือป๊อกเก้าครับ
อ่า ครับขออนุญาตครับขออนุญาตนะครับ ขอรันคู่มวยเพื่อความชัดเจนให้กับแฟนๆได้ทราบนะครับ ต่อจากคู่ถ่ายทอดนะครับต่อจากคู่เสือดำ ปอเพชรขุนศึกกับทางด้านคฤหาสน์ อาซียิมนะครับก็จะเป็นทางด้าน แสงรุ่งเรืองสิทธิโสภากับเพชรนำชัยเพชรแสงทองนะครับ ถัดจากนั้นก็มาดูฉลามดำนายกแรมนายกแรมประชัยลินกับทางด้านเพชรจิ๋ว บาสทุ่งเขาหลวงนะครับและปิดท้ายกันที่พัดหน้าสุภูเทียนกับทางด้านขุนเดชเพชรแสงทองนะครับก็เรียนแจ้งไปตามนี้นะครับ
เท่ากับว่า หลังคู่ถ่ายทอดยังมีมวยได้ดูได้ชมอีกสามคู่ นะ รับทราบนะครับนักมวยที่ แจ้งชื่อไปนะ ดูชมมาตามกันต่อครับกับยกที่สี่ครับ เหนือพยัคฆ์แดงกับป๊อกเด้งน้ำเงิน
ดูว่าเกมยกสี่ครับการแก้เกมของทีมงานทั้งสองฝ่ายครับเอายังไง ได้ช่วงได้ลอยครับเหนือพยัคฆ์ นี่พอเข้าในนี่แม่แรงมัดแน่นเลยครับจากด้านของป๊อกเด้ง นี่พาหมุนหมุนหมุนแม่ ลูกศิษย์ของพนมทองครับ โอ้ขวาไปอีกทีนึง เหนือพยัคฆ์เดิน นี่พยายามของในครับ นี่ขวา เหนือพยัคฆ์ว่าเอ้านี่แทงซ้ายซ้าย นี่สาดด้วยแข้งขวาเอาเข่าซ้ายคืนไปครับเหนือพยัคฆ์ แต่คอแข็งเหลือเกินครับตอนนี้โดนเข่าซ้ายไปทีนะ ซ้ายหักเอ้าแม่ไปอยู่ด้านล่างครับทางด้านเหนือพยัคฆ์ เอาตั้งรับไปเดิน เสียบซ้าย ขวา แทงไหมไม่แทงแทงก่อนครับป๊อกเด้ง สาดด้วยแข้งขวา แม่สกัดการบุกของเหนือพยัคฆ์ครับ นี่พยายามหมุนหมุนหาช่องครับแม่ทีมครับโอ้แม่เก๋าเหลือเกินครับป๊อกเด้ง แข้งขวาครับแม่ เอา ก็ได้แทงได้ไหมเหนือพยัคฆ์ แม่ยังแทงไม่ค่อยถนัดครับ ก็ถือว่าหัวใจดีครับเหนือพยัคฆ์นี่ลงทุย ลงทุน รับแข้งเข้าวงในครับนี่มา อย่าหมดอย่าเหี่ยวครับนี่ยกสี่ยกสำคัญ ขวามาอีก ปัดไป ขวา เหนือพยัคฆ์ แทงซ้าย แม่ขวานี่แทงไม่ค่อยถนัดครับ หมดยกสี่
คู่ต่อไปก็ จะเป็นพญาปราบกับเพชรชิเดช เออ ไปอีกหนึ่งยกติวเข้าไปติวเข้าไป อ่า ทั้งสองฝั่ง ไม่ว่าจะเป็นเหนือพยัคฆ์ไม่ว่าจะเป็นป๊อกเด้ง
นี่ฝั่งแดงนี่พี่วุฒินครอุบลกำชับแล้ว
อ่า มึงต้องชนะเนี่ย
แม่พยายามกระตุ้นนักมวยแล้ว
มึงบ่ชนะเนี่ยมึงว่าได้เมื่อเนี่ยมึงเอื้อนกูจัดมวยนะนี่ ลูกพี่ลูกพี่ อ่า สองหมื่นสี่นะครับไปกลับ มาลุ้นไปเชียร์กันค่ะกับยกที่ห้ายกสุดท้าย
ยกห้ายกสุดท้ายครับ
เดี๋ยวพยัคฆ์ยโสแฟนเจดีแดงป๊อกเด้ง สิทธิ์พนมทองน้ำเงิน
ยกห้ายกสุดท้ายครับแม่การแก้เกมเป็นยังไงครับ
เออ มวนเนาะไอ้ลุงเนาะ
รักสาวเท่าครับอ่ะ นี่ขวางแม่ตั้งกำแพง
เออ ฝาพองก็ไปแกะมาให้หน่อยนะผู้เฒ่าดีใจอ่ะ มันจะได้เข้ากับ มักสาวเฒ่าเนี่ย
มักสาวเท่านี่ก็ปลอดภัยครับดีกว่าชอบสาวสิบเจ็ดนะพี่รุ่งนะ นี่พนมทองนี่สั่งโยกเลยครับป๊อกเด้ง แม่ ถือว่าทำอะไรก็ดูดีไปหมดแล้วตอนนี้ เอาเอา เอาเดินครับเหนือพยัคฆ์เอาแทงขวามาทีนึง แม่พอเข้าในครับแม่ มัดแน่นๆแล้วก็ตั้งกำแพงครับทางด้านปอกเด้ง นี่ขวาสาดไปอีกครับนี่แล้วก็ทีบทีบแม่ที่หัวกางเกง
ยกสุดท้ายยกสุดท้ายปลายยกสุดท้าย
เกมช่วงปลายยกสุดท้ายครับ ก็ถือว่าพลังเข่าน้ำหนักครับอาวุธแต่ละดอกก็เริ่มจะเบาครับนี่เอาแข้งมา จบยกสุดท้ายครับนะรอผลอย่างเป็นทางการนะครับ
จบยกสุดท้ายครับมักสาวเทา
แม่ได้ยินเสียงพี่รุ่งสุริยาร้องเบาๆก็เพราะอยู่กับสาวเถา
คุณหมอครับคุณหมอในคุณแพทย์สนามครับไปดูนักมวยให้ผมหน่อยครับ คุณวิชัยนะไหนตรงไหนอยู่ตรงไหนนะ อยู่อยู่อยู่มุมฝั่งนี้ครับพี่หมออยู่ฝั่งนี้นะ